หาพี่น้องได้มัวเนี่สึกเกากค้างมาตั้งจิตหลามดีจำตังมาหลุดขามเงินจจใจเพรแผ่นดินไว้เนี่ยบอสกวดขายนะดิงกวดขายกำในปลองซำขนุข้าวตาหนะะ้าเดี๋ยววันาทิตยเข้าจะเนี่ยให้ามาลืดก็ปัดโควันเป็นรุ่งเป็นรุ่งเลยอ่า ร้อนเลยก็เป็นอยู่ที่เปลียนปวดขายในเมืองไต่เฮาที่อย่าจับศึกไต่เขาอัมมีปไปวันตัดเย็บผมรวม,มแมแหล่หักษาแผ่นดินเทาไว้คนจังมาอยู่เสดายหินกันเหมือนเจ้าตั้งเรียนเบิอนคนหนุ่มวัยกาขันเจ้าของแผ่นดินเสด็จเฮ็ดชัางลาเลยก็บอว่าเจ้าของแผ่นดินมันไง มันกลุ่มกว่าแลี้ยงจำคยรอะไรใดมากทึกมาเยือจะคือเจ้าเก่ามันเว้ยมันบนว่าแต่กลุ่มซิมเปียงแผ่นดินบ้านเมืองมันมันบนว่าคนเมืองมันในเกาเก็บกินขวัญมากยวข้าวถุงในคนเมืองบูมองก่เฮ็ดสังคนเมืองใจใหญ่ก่าลองสังมันบนจะไหนเออมันบวนแต่ไม่มีกินกับวันละวันนั่นเองก็ในมันบวนว่าอือ อันเมื่อนก็เฮ็ดช่งเอมื้อวานก็เฮ็ดปุ้นมาันมีความเบี้อุตส่าห์เช็คเก่าเออันคุณเมืองป้องข้างๆวันเมื่อนอ่าเปยนย้อนเก่าเฮ็ดที่5ันนเปีนย้อนเก่ามีอือําเฮ็ดให้เก่าหัน5อําเฮ็ดให้คุณเมืองก็หันหือเอมันบ่หมนจังไเออมันนําแต่ที่ว่ว่าเอก็มีกวงก็มีงบ่ก็เลยกินกินก็พวเออเปตาเด่งว่ากําุงก็เฮ็ดกินบ่เฮ็ดจ เกี่ยมจำกาดเมืองมันก่อกาบก่อที่ยุ่มได้เออพวกก่อนปอบปอบสุดๆดอกเนี่ยมันม้วนๆเช่นไหนไว้เออพอออมันมีุ่นๆเช่นไหนไว้ก็บนเจ่นนั่นแหละเมืองไต้ฮั่นนั่นเหมือนตั้งเรียนบนเหมือนเมืองไต้ฮั่นนั่นนะคุณเมืองไต้ฮั่ก็เหมือนของเรียนบนยันต์ตัวสังหรณิยันเ์ตัวดับซี่เข่ามัน้ำแ่นแข็งมัน้ำที่กังมัน้ำหนีน้ำกัดน้ำให้เลยบนมันอุ่นอ่อนราบเว้ยมันยอมเบนปูนโย ยอมสื้อคนยอมหนังเดรีไม่กิน่อยู่ไม่กิน่เจอนั่นมันยอมกูไม่ไวหนังมันก็ได้รกินอยู่ในปลังอย่างบหลังเงินบหลังครับวันมันนี้เฮลาการมันเนียมันหัจตะเก็บขวอนี่ไงจิบจิบขวนญนี่พวกหมักเปียกกันแล้วกันมัดกูนั้นกูเมองไหมอันนี้เป็นเป็นไปวนตัางเฮ็ดมันอ่ามาเจ็ดมาถานี่เนี่ยเสลกุไล่ปนีย่นวนมันนะอ่มันวนว่าเออมองใตเนี่ยกูจำแข่งตกใตเนี่ยกันในวันมันในเฮ็ดชะงกูเม่งเขาจำไรเฮ็ดชะงเวน

À, bên này ham đéo, này, bên hết sắm mà để hết, à. mình tay, mình tay. Mình hết á, à, đế... bên như y tế bên mình chung này này, mưa để lấy lát nó còn để lấy cho, để lấy lát qua, và... ừ, để chung mình chung này mà hết thằng, à. mặt mình để lát chuyện này, mình măng măng khai lát, mình từ bên mình từ đằng này anh anh à, hết ở này nè, cơ bản thế này, nào cứ khuya giả bình mương mong, mong คุณดาจุ่มเขานําคำพันชังคำพันชังอันในเฮ็ดเธอพเด็ขึ้นใยกว่านั้นนะนคำพันนี้ผมว่าเฮ็ดเท่าไรแล้วมันเฮ็ดการมันใตู้้วันน้น่ยเขาเป็นไต้คำเฮ็ดการมันใต้อ่ะค่อคำเก็บกินขวัญคนเมืองไต้ส่คมืองไตจาเจารานเอาลูกของร้านทาาตเฮ็ดการมันเปื้อนไอ้วันนั้นเยตัวอเไยครับตวอป็เฮ็ดเขาครไ้กาคันไต้ด้เนี่ยเฮ็ดแต่มันไม่งเมืงไงนามัยอ้ยอ้อุโมงะ เฮ้ยงก็กำปลองกัดเบ้กลกางดูเบ้เนี่ยถูกใจ่ากก็มันกำเงินมือเขาเนี่ยยอดหอยอดหอกันแข่น่ี้นก่เท้าหนาถึงเร็นไปไหนเ่าเห็นะคนมือไตอติตุกขาทางั้างนั้นอันนี้เป็นลองตังยยบยอมองจับซึ้ใไตครับอันพ้องจีว่างปาตีส่วนสูงจีไตจับซึ้วันให้ยอดพีพีเอดเออนนั่นอันเฮ็ดมายาวเข้าเฮ็ดมาหูพ่อหอก่าเทาอะไรกว่าดังายปอกกับมันที่เก่าเท่าไหนเก่าเท่าเห็นมาไม่มีทีอยู่เลยเพืเอนอหลร คนเมืองก็ตเดงไดทุกขัย้อนเขาเนี่ยมนสง